วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของกิจกรรมเติมเงินแบบกลุ่มนะครับ มีหลายคนขอมาว่าพี่ครับช่วยรีวิวให้ดูหน่อยว่ามันเล่นยังไงได้เลยครับ ก็คือกิจกรรมนี้เราต้องไปชวนเพื่อนมาเติมเงินพร้อมกันคนละ 200 เพชรหรือประมาณ 90 บาท ก็จะได้ของรางวัลที่มีบอกอยู่ด้านล่างนี้นั่นเองนะฮะ ถ้าเติมคนเดียวจะได้แค่ skin ระเบิดมือ แต่ถ้าเติมครบพร้อมกับเพื่อน 5 คนจะได้ยันไอวอลเลย มีเพชรที่ช่อง 4 ด้วยนะครับทีนี้วิธีเล่นก็คือเริ่มมาปุ๊บเนี่ยเราจะอยู่ที่ตำแหน่งสีเหลืองด้านล่างเป็นหัวหน้านะฮะ เราก็ต้องไปชวนคนอื่นๆ มันจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ก็ไปกดบวกเชิญเพื่อนเข้ามา แต่ถ้าคนไหนเคยเติมเงินไปแล้วในช่วงเวลากิจกรรม เราจะชวนไม่ได้นะครับ คนที่เติมไปแล้วจะต้องเป็นหัวหน้าห้อง แล้วก็ไปหาคนอื่นมาเข้าทีม ซึ่งอันเนี้ย ให้เราสังเกตจากหลอดเพชรสีฟ้าด้านล่างนะครับ มันจะดูได้ว่าใครเติมหรือยังไม่ได้เติม
Okay.
ก็อันนี้ผมชวนทุกคนมาแล้วก็เติมเงินไปพร้อมกันแล้วนะครับ คนละ 200 เพชรก็คือจบกิจกรรมแล้วนั่นเอง เราก็มากดรับของรางวัลกันนะครับ สังเกตที่ช่องแรกมันจะมีเขียนบอกว่าเติม 1 คนจะได้เป็น skin ระเบิดสเคลอันนี้นะครับ ก็กดรับกันเลย เรารับปุ๊บคนอื่นๆก็จะได้ของรางวัลด้วยนะฮะ ช่องที่ 2 เป็นกล่องคองซวง ช่อง 3 เป็นบัตรสร้างห้อง ช่อง 4 80 เพชร และช่องสุดท้ายได้ iWall Cyber Skull นั่นเองก็จบกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทีนี้มาดูของรางวัลกันนะครับ อันนี้ก็คือ iWall Cyber Skull ที่เราได้มานะครับ ก็ถือว่าเป็น iWall ที่สวยอยู่ ถ้าเทียบกับโปรโมชั่นเติมเพชร อันนี้น่าจะสวยเป็นอันดับต้นๆแน่นอนนะครับ มีเอฟเฟกต์แสงสีฟ้าด้วย
Wow.
ส่วนระเบิดนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลยนี่เวลาระเบิดเนี่ยมันจะเป็นกะโหลกฟ้าๆนะฮะ ก็คือธีมเดียวกับไอวอลอันเมื่อกี้แหละ ถือว่าโอเคอยู่ทั้ง 2 ชิ้นเลยนะครับ แต่เดี๋ยวต้องไปดูตอนเล่นจริงกันว่าตอนเอาไปใช้เนี่ยเอฟเฟกต์ที่เราเห็นมันจะเด่นเหมือนกับตอนที่อยู่หน้าล็อบบี้หรือเปล่านะครับ มาดูของรางวัลที่เราได้มาในการเล่นจริงกันนะครับ ว่าเวลาเขวี้ยงไปเนี่ยมันจะอลังขนาดไหนเผื่อเป็นข้อมูลไงว่าใครแบบคิดว่าจะเติมอะไรอย่างนี้ หรือบางคนเห็นของรางวัลแล้วบอกว่าไม่เติมดีกว่า <laughs> ก็จะได้ตัดสินใจกันไปเลย นี่ผมเสียสละเติมให้คนดูเลยนะเนี่ย เดี๋ยวรู้เลยนะฮะว่าดีหรือว่าไม่ดี ก่อนอื่นเราฟาร์มก่อนนะครับ ไม่ได้ลงเมืองพีกันหลายวันแล้วนะเนี่ย ช่วงนี้นารูโตะไปลงแต่โคโนฮะ แต่เมืองพีคเอาจริงก็ยังเดือดอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าลงในโหมด rank ก็อาจจะเงียบๆนิดนึง เช่นวันนี้ก็รู้สึกว่าจะหงอยๆนะเนี่ย อันนี้เป็น rank ไดนะครับ คนไปไหนหมดอ่ะ เหงาจังเลย เฮ้ย
แกนซากุระ
แกนซากุระ ตัวตึงนะขับ นะขับเป็นยังไงรู้จักแต่นะขะ เมื่อกี้มันดินจาล็อกลีนี่หว่า ใช่ปะมากับใครมากับเจ้านี่เหรอ ยิงตอดก่อนเลย ยิงตอดจนแอบอะแม่อยู่หลังต้นไม้อ่ะแล้ววนออกมาทำไม พี่วนทำไมก่อน อยู่ฝั่งนู้นก็รอดอยู่แล้ว แต่เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงคนมาจากข้างในนะครับ ใช่ปะได้ยินจริงๆนะไม่ได้โม้ นี่ไง โตโน่จัดให้ เฮ้ย เดี๋ยวมีเสียงมาอีก นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ง้างระเบิดให้ดูถ้าเขาดึงเพื่อนนะ ดึง <laughs> ระเบิดยัดรู แม่ตั้งไอวอลได้แบบว่าสวยมากนะครับตั้งปิดแบบนี้ เหมาะแก่การกักเก็บระเบิด เฮ้ยแล้วใครเขายิงอะไร เพื่อนไอ้แก๊งสองคนข้างตู้เจหรือเปล่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เสียงวิ่งอยู่ข้างๆ ถ้าเขาวิ่งไปดึงเพื่อนนี่ฮาเลยนะ เดี๋ยวผมจะยัดตามไปอีกลูก เอ้าไม่ดึงอะเพื่อนตายเลย แล้วเลี้ยวมาทำไมอะครับ <laughs> วิ่งตรงมาหาเฉย ไม่เลิกใช่ปะ นี่แน่ <laughs> ลูกเดียวพอ แรงจัดนะครับวันนี้ผมใส่ skill อันวาโลมาด้วยนะความสามารถก็คือเวลาเคลี้ยงไปเนี่ยระเบิดมันจะแรงแล้วก็กว้างกว่าปกติและพอมันระเบิดตูมแรกเนี่ยมันจะแตกออกมาเป็นอีก3ลูกย่อยนะครับ
Okay.
ก็คือทำ damage 2ชุดแรงมากนะฮะ patch นี้อันวาโลโดนไปเต็มๆเนี่ยบอกเลยรอดยาก แต่เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงคนอยู่บนหลังคานะครับ ไม่แน่ใจหูฝาดหรือเปล่า แต่น่าจะมีนะนู่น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  มีจริง แก๊งลงหลังคา คือมันยิงยากนะไม่รู้ว่าเขาจะลงมาตอนไหนเนี่ยแหละ จะรออยู่ตรงนี้ก็ไม่น่าจะ work เดี๋ยวเราไปหาคนที่อื่นดีกว่า เฮ้ยแล้วยิงอะไร อ๋อเขาเห็นผมเหรอ แม่รู้ซะด้วยเฮ้ย ใครเนี่ย มาไง ไม่ได้รับเชิญน้อง แก่นซากุระมาด้วยกันหรือเปล่าอุ๊ยเบาดิไอ้น้องทีละคน ไปแล้วครับอยู่นานเดี๋ยวบานปลาย พี่เข้ามาใกล้ขนาดนี้ปืนชาร์จผมก็ไม่มี เดี๋ยวขับไปหาระยะเล่นก่อน ถ้าประมาณเนี้ยพอได้อยู่
Okay.
มาอยู่ไหนไอ้สองคนเมื่อกี้ ยิงใครก่อน ผมว่าเขายิงไอ้ตัวข้างบนหลังคาแน่เลย ใช่ปะ ล่วงไปเด้โตโน่ ตัวหน้าตู้เจนี่หว่า คนนี้ตายไปครั้งหนึ่งเพื่อนน่าจะชุบขึ้นมาใหม่ แต่ยังไม่หมด เมื่อกี้เขามา2ไง ถ้าคนนี้ตายเดี๋ยวเพื่อนเขาก็น่าจะไปชุบในพีค ผมเดานะ ปกติมันจะเป็นแบบนั้น เฮ้ย มาแล้วเหรอโตโน่ มาไวจังอะเราแม่เพื่อนนายนี่ก็ขยันชุบเหมือนกันนะเนี่ย ตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายอยู่เนี่ยแหละ ไม่ต้องหมุน ส่งท้ายด้วยปานคุซานางิเลยนี่อย่างหล่อ และใครเข้ามายิงอะไรกันในพีครับเนี่ย ผมว่าจะแว้นไปเมืองอื่น พวกพี่ก็ยิงกันไม่เลิก เดี๋ยวรอเป่าสักคนสองคนน่าจะข้างในเนี่ยบอกเลยเดือดๆ หลังหินคนหนึ่ง ในห้องน้ำ มีคน สองตี้นั้นน่ะซัดกันเอง ลองเผาก่อน โดน ลาสเลยใครล้มไม่รู้ที่รู้ๆผมลาด <laughs> ซ้ำหมดอะไม่สนตีใคร ใครล้มผมซ้ำ หมดยังพี่วงบีบแล้วนะ เฮ้ย แล้วขึ้นไปเล่นอะไรบนหลังคาครับ ไอตัวที่ยิงผมเมื่อกี้นี่หว่าใช่ไหมชุดหมวกกันน็อกคุ้นๆมาก เฮ้ย แล้วมาลงตรงนี้ไปอีกหนึ่ง เอ้าใครมาเปิดตาล่าผมอีกอะโอ้ชีวิตมาดักยิงเขาโดนคนอื่นเปิดตาล่าใส่ไปก็ได้ครับไม่อยู่แวว และนี่ก็คือ skin ไอวอลที่เราได้มานะครับพอมาอยู่ในเกมก็ดูดีใช้ได้นะฮะสีเอฟเฟกต์ฟ้าๆเนี่ยก็เด่นอยู่พอๆกับหน้าล็อบบี้เลย ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่ามันสวยพอที่จะไปเชิญเพื่อนมาเติมหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่เติมเงินเป็นประจำอยู่แล้วเราก็จะได้ประโยชน์จากกิจกรรมนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าได้ของรางวัลเยอะกว่าการเติมปกตินั่นเองนะฮะ เอาละทีนี้มันได้เวลาปิดฉากนะครับเหลือ6คนสุดท้ายหากเราออกไป1ก็เหลือ5คน
Okay.
ไอตัวที่ล่าผมยังอยู่ทางซ้ายนะทางขวาเนี่ยมี1จริงๆผมควรจะต้องเคลียร์ขอบๆนั่นไงว่าแล้วมากลางวงพวกเปิดแน่ เปิดใช่ป่ะวิ ปืนอะไรเนี่ยไอ้น้องแรงเกิน เฮ้ย ขอพี่พันยาแป๊บ คิดถึงแม็กซิมเลย อยากพันยาเร็วๆไม่ไหวแล้ว มันขับบิ๊กฟุตมา ใจเย็น ไปหนึ่งไอ้น้อง บิ๊กฟุต ไปจอดก่อน ขอเคลียร์นี่ก่อนเฮ้ย มาจอดรถอย่างนี้พี่ขออนุญาตขโมยก่อนนะครับน้องไปแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้จะลงผมจะขับชนครับพี่ <laughs> ไปสองสยองขวัญ ทีนี้เหลือไอ้กระปอมลายเสือ แม่และขับรถเหมือนกันอีก คนสุดท้ายปะเนี่ยเพื่อน ขับตามมาแล้วกัน เฮ้ยทางซ้ายเมื่อกี้ผมเห็นใคร ยืนเลงอยู่ไม่รู้ไอตัวที่เปิดตาล่าผมหรือเปล่า อ้าวเรียบร้อยภารกิจเขาเฟล เขาล่าไม่ทันใช่ไหม โอเคขอตั้งหลักก่อน เมื่อกี้มันชุลมุนวุ่นวายไปหน่อย ตอนนี้เท่ากับว่าเหลือ3คนนะครับผมขอให้ที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นคนละตี้ โดน ไม่จอดใช่ปะ พี่เสือจะขับวนไปไหนเฮ้ย ลิงมา ขึ้นรถก่อน อย่าบอกนะว่าตีเดียวกัน และมาเป็นลิงอยู่กลางทุ่งอุ้ยจะชน ติดไอวอลไอ้บ้าเอ้ยชนไม่ได้
Nope.
ไอตัวไอวอลกับบิ๊กฟุตเนี่ยมาด้วยกันแน่ ตามมาไอ้น้อง เฮ้ย รถระเบิด สวยยิงกันเยอะๆ ตายไปหนึ่งเหลือสอง ไปหนึ่ง ตัวท้ายแล้วดิพี่ แก๊งไอกระปอมเสือแน่นอน อุ้ยถึงอยู่นะเครื่องระยะนี้ อันวาโลมันเครื่องไกลนะฮะ วันนี้คู่หูใส่บิสตันมาด้วย ลูกศิษย์คนโหด และเครื่องอะไรผมอยู่นี่ครับพี่ พี่เครื่องผมใช่ไหมตายเจอผมเอาคืนหน่อยจัดไปหนึ่งต่อม โดน เจ็บไปดิ พันยาพันยา โดน <laughs> เน้นๆเต็มๆ บอกแล้วแรงจริงนะครับอันวาโล ถ้าโดนไปหนึ่งนี่ ลูกที่2รอดยาก เครื่องตามเน้นๆพันยาไม่ทันแน่นอน โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ skin ระเบิด แล้วก็ skin ไอวอลที่ได้มาจากโปรเติมเงินแบบกลุ่มนะฮะ ตอนเอาลงไปใช้งานจริงก็ถือว่าสีสันยังสวยพอๆกับหน้าล็อบบี้นะครับ ซึ่งใครที่เติมเงินเป็นประจำเนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์จากกิจกรรมแบบนี้แน่นอนเพราะว่ามันได้ของเยอะกว่าเดิมนั่นเอง แต่ก็ลองตัดสินใจดูละกันนะครับ ถ้าคิดว่าคุ้มก็เติม ถ้าไม่คุ้มก็ไม่ต้องเติมนะครับ เก็บเพชรไว้ เก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ